บอกฟิลิป ฟิลิป ฟิลิป
เสียงนะ
หมอโชคให้แบบนี้ หมอโชคให้มาแม่ตาตา
เออ
เบาๆ นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปถ่ายลงยูทูบก็ไปถ่ายมันพอหมู่ พูดว่ามันยังงามนะ
เออว่ะ
พอดีอันนั้นระเบิดต้นข้าวเฮาเนี่ย แม่กิ่งใหญ่โพดพัดมันพัดตัดเนี่ย เอวนี่นะ
เห็นคือบ่ใส่หมวก
ฮะ
ทำไมไม่ใส่หมวก
โอ้ย ฉันลงมาตามแฮงใช่ไหม เธอจะมากองเรียกกันนะ
ขึ้นแล้วหรือบ่
มาละ มาคุ้มคนงาน คนงานเกี่ยวป่า
แม่นแล้ว แต่ไม่ได้อัน โอ้โห อันนี้แห้งเทกอะ
เออ สองคนเนี่ยเธอ
เป่า ไม่ลุ้น เป่าปีลบไป
เป็นผู้บ่าวไทยบ้านของแท้แล้วตอนนี้เปิดไปเพื่อจืดไปจืดมาอีฟิลิปจ้ะ
ต้องให้พอไปสร้างโรงน้ำมันเด้อบ้านนี้นะ
เป่าปีลบไปลบมา
เป่าปีลบไปลบมา แล้วก็ดีแม็กแล้วก็หมอเดี๋ยวนะ ผู้บ่าวไทยบ้าน ไปไหนผู้บ่าวไทยบ้านไปหามานัดด้วยนะ
ฟิลิปรู้แล้ว ไม่ใช่นะ
หามานัดตกมา
ฮะ
แล้วเอาปลูกเวทเลยวะ เวทที่ดินทำบอก
อันนี้ละวะ
อันนี้บ่รู้ผู้ใด
ผู้นี้แหละ
คือนาตีนะ
นาตีกับตีแงบ ผู้มาตัดมาหุ้งให้กินเลย
เออ คือเห็นหน้าแล้ว
กำลังเซ
กำลังมา กำลังมา กำลังนอนตื่น
เอ๊ะ กิน
กำลังนอนตื่น
ตายนะ
เอ้ย แงบนะได้ผูกพลังค่ะบอก
เอาอีอันนี้ส่ง เอา มึงเอาไปอยู่สิเลอมา
ถ้าอย่าบอกว่ามันกันบ่เนาะ มันหนา
สองสามนี่จะได้กินแล้ว
คนแนวไล่ไปหึงๆจะคนเบิ่งถึงมื่นให้มันสิเด้อ คนไล่บ่งจะคนเบิ่งหลาย
ไปเกี่ยวของผู้เจ้าให้มันแล้วก่อนไปได้
ไม่ใช่ คุณลืม ยางกายใช่ เออเดี๋ยวคุณไปเกี่ยวของครูก่อนเนาะ
อยากไปน้ำมู
เอ็ดปีหมอเปอร์ก็
ตอนแรกมันขำเร็วกว่าแม่
คือบ่ดังวะ เอาใหม่เอาใหม่มันไม่ดัง เอ้ยอย่าเปิ้ เต้ยบ่ดัง <laughs> ไม่ดังวะ เอาใหม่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 มันไม่ดัง เอาใหม่ใหม่ใหม่ ป้านีปกติป้านีจะไม่พลาดนะ ปีนี้ ฮะ
มันเด็ดดึงเดี๋ยว
เหยียบลงมาแล้วล่ะ เหยียบจะเหยียบข้าวก็พอ
เกี่ยวขึ้น
เออเขาเกี่ยวขึ้นมาแล้วล่ะ
คัก
เออคักหรอวะ
มันก็สูงเลย
ว้ายพี่ดัง
ตอนนี้มันก็สูง
เขาสูงเข้าของงามหรือว่าน้ำมันอุดมสมบูรณ์ข้าวเดี๋ยวมันชอบน้ำเยอะ พอตรงไหนมีน้ำเยอะมันก็สวยเข้าใจไหม โอ้แม่ลีฮัม เดี๋ยวไอ้ไปโคหอยหน้านะฝน หน้านะฝนมีอัน เดี๋ยว หน้านะฝนหอยหลาย อยู่ดีมีกบเป็นไงครับมือ ป้านีว่าต้องมีกบว่ะ ป้านีนะป้านีเห็นกบเยอะมากเลยอ่ะ อ่ะ บางมือหัน ยางไปได้ไหม เอาซุ่มนี่นะ คักแท้
เห็นบ่อันคืนนี้อัน นอนคุยกันแล้ว
เออ เมืองนี้มันจะล้ม มันหักก็ล้มนี่ได ใช่เหรอ ห้ามขับรถเร็วนะ
บ่แม่น อีน้อยก็บ่กินมะฮุ่งเลย จักมะฮุ่งขายมันแน่น้อยน้อยหนึ่ง
กันบ่ได้ปนเดียว
เออ ไปหาเลยยาคู ไปหาเลยยาคูแล้วเลยยาคูเห
เขายืนความข้างจะซื้อน้ำมัน เขายืนความข้าง
เลยยาคูมันบ่มีไผต้องอยู่แล้ว
ลองก่อนนะคะ ต้นนี้มันบ่ใหญ่ปานใดเลยครับ แก้วคักไหม 5 กำหรือว่ามัดนึงนะ
โตเข้าไปเฮ็ดแต่เดี๋ยวมันเข้าล่ะ
ใครวะนะ ไม่สนเนาะ
เออทำโตกันโนดยาได้ละบ่
มันบ่เป็นแผงประจันมันบ่เป็นแผง แต่เชื่อมันบ่เป็นแผง
ไป
ยังไปหาผู้สาวก็ถือกินนะมันบ่เป็นแผง
มันว่าวิจุงไหน โตว่าผู้เจ้าโสมันเรานี่
ฮะ
มาขึ้นหนารถอันอย่างเขาเล่นที่เล้งมาเลย ตีนนะไปใช้ลบเขาเทสีลูก
เพิ่นส่งผู้ดีแท้
เออ
เล่าหมดหกกลม ไม่ให้ลดลงบ่เล่าหมดหกกลมตัวทำมันนะ
ฮะ เออแม่นมันเออแม่นมาเจมาว่าตุ้งนะมาเมื่อคืนนี้เลย
อะไรวะ ประตุงมัน
เออแล้วว่าโซ
เอาประตุงมาสั่นเดี๋ยวนี้
มันจมอยู่ว่าเอา นางอัน รถที่เลี้ยงเลยเอาตีนนะไปชุบเขาสิ
โซแต่แท้
เออมาแล้วว่าโอ้โสแท้ๆใช่มันเรากับมันนะ
เออ
เออ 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 เออ
กันทางยาวอันยาวอันสั้นวะ
มันมาเก็บเข้าอยู่เกี่ยวเข้าอยู่ละมันก็ดี มันก็ถ่ายรูป
งั้นจะเกี่ยวเขายะ
เออมันก็ตั้งไว้หันละอันนั้นละ
เฮ้ยประตุงอยากมาแก้วเขาบ่
มีได้โลก โลกบ่
เป็นอยู่เด้ อ
มีโลกได้ยังลาอยู่ เออไปโลก ไปโลก โลกบ่
ละกำแล้ววะ มัดนึงเนาะ
เอาได้เฮ็ดเป็นมา
ห้ากำ
กันแก่มันเจ็บก็ได้กันเลยเนี่ยโย่ เอามาที่เรื่องเออเอามีมันเหรอ เออ ผมนี่ก็ดี มันก็ยังไฟนี่นะทำมุมไหว เออแล้วยังไฟนี่นะ